สวัสดีครับผม พี่กีตาร์นะครับ วันนี้ผมจะเปิดประเด็นใหม่นะครับในเรื่องของ PlayStation สอง นะครับผม <laughs> PlayStation สอง นะครับแหมพูดพูดไม่ค่อยชัดเลย นะครับ นะครับ ใครที่อยากเล่นนะครับ ปกติเนี่ย PlayStation สอง เนี่ยมัน พี เอส สอง เนี่ยก็จะใช้แผ่นแล้วใช่ไหมครับ นะครับ แต่วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำโดยไม่ต้องเล่นแผ่นครับ นะครับ ก็คือเล่นจากโปรแกรม Free McBoot นั่นแหละครับ แต่ว่าโปรแกรมที่ผมจะใช้นะครับ จะเป็นโปรแกรมของเวอร์ชันแรกนะครับ เวอร์ชันเวอร์ชันจอสีฟ้านะครับ เป็นเวอร์ชันแรกนะครับ นะครับ เราเป็นเวอร์ชันที่ค่อนข้างที่จะฮิตกันมากเลยนะครับนะครับ ชุดนี้นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็คือนะครับ มี Memory Card หนึ่งอันนะครับ แฟลชไดรฟ์หนึ่งตัวครับ เอาไว้ใส่โปรแกรมครับ แล้วก็แฟลชไดรฟ์อีกหนึ่งตัวนะครับ เอาไว้ใส่เกมครับ จะเป็นตัวใส่เกมเนี่ยจะเป็นฮาร์ดดิสก์หรือ อ่าแฟลชไดรฟ์ก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้ผมใช้เป็นแฟลชไดรฟ์นะครับสามสิบสองกิกนะครับ อันนี้ผมลงเกมไปแล้วนะนะครับ ลงเกมไปแล้วนะครับ อ่านะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับต้องใช้นะครับก็คือนะครับแผ่นนะครับ แผ่นซีดีเนี่ยแหละครับนะครับ เพราะว่าอ่าโปรแกรมตัวแรกเนี่ยมันยัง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 ต้องการให้ใช้แผ่นในการในการขั้นตอนการทำอยู่นะครับ แต่พอทำแล้วนะครับ แผ่นไม่ได้ใช้แล้วนะครับนะครับ เอาไว้ร่อนติดหลังช้างได้เลยนะครับ นะครับ มาครับ มาดูวิธีการทำนะครับ นะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ ให้โหลดไฟล์นี้มาก่อนนะครับ ตัวไฟล์นะครับ ผมจะฝากไว้ใน ผมจะฝาก ผมจะแปะไว้ในในกลุ่มของของของร้านผมนะครับนะครับร้านต้าขายทุกอย่างนะครับ ก็สามารถเข้าไปโหลดได้กันนะครับ อันนี้ผมผมให้ฟรีเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ จะมีไฟล์สองไฟล์นะครับ ก็คือเป็น Free McBoot นะครับแผ่นตัวนี้นะครับ เอาใส่แฟลชไดรฟ์นะครับ กับอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับ อ่า uLAND เนี่ยแหละครับ นะครับ อันนี้ใส่เอาไว้ใส่เอาไว้ write ลงแผ่นในแผ่นซีดีนะครับ เราทำการโหลดเลยครับ เดี๋ยวผมทำการโหลดก่อนเลยนะครับ นะครับ โหลดมาครับ อ่า มาแล้วนะครับ ผม ย้ายไปอีกไฟล์เลยนะครับ อ่า ผมเอา uLAND นะครับ เป็นการเตรียมไฟล์ไว้ก่อนเลยนะครับ มาทั้งสองไฟล์แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดู มาดูไฟล์ที่โหลดครับ นะครับ อันนี้เป็นการแจ้งเตือนว่าเจอ เจอสิ่งปกตินะครับ นะครับ เราจะได้ไฟล์มาทั้งสองตัวนะครับ นะครับ นะครับ อันนี้เป็น Free McBoot นะครับ uTorrent นะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็เปิดไฟล์ขึ้นมาครับนะครับ เราก็ได้สองตัวนี้ขึ้นมานะครับ นะครับ เก็บเอาไว้ใส่ห้องเลยครับ สร้างห้องมันขึ้นมาครับ เก็บมันไว้เลยนะครับ ห้องที่ห้านะครับที่ผมสร้างห้องที่ห้าขึ้นมานะครับ นะครับ ก็เอาเก็บไว้นะครับ อยู่ในตัววาออยู่นี่ครับ ใส่ห้องที่ห้านะครับ เข้ามาที่ห้องที่ห้าครับ ก็ทำการแตกไฟล์ครับ โดยการที่ผมแนะนำให้สร้างห้องขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ สร้างโฟลเดอร์นะครับ แล้วก็ค่อยแตกไฟล์ครับ นะครับ นี่เราเราแตกไฟล์ นี่คือ นี่คือไฟล์ install ทั้งหมดนะครับ นะครับ แล้วก็กลับไปที่ไฟล์ของ uTorrent ครับ เหมือนกันครับ นะครับ เราก็แตก uTorrent ออกมานะครับ เลือก Extract here ครับ หรือ Extract ไฟล์ก็ได้ครับ จะเก็บไว้ไฟล์ไหนก็ได้ครับ เราก็จะได้เป็นไฟล์ bin ออกมานะครับ นะครับ โปรแกรมตัวนี้นะครับ นะครับ uTorrent นี่นะครับ ให้ทำการ write ผ่านใส่ ซี ดี นะครับ ในกรณีนี้ผมทำผมทำเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ผมทำไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ส่วนอีกไฟล์หนึ่งนะครับ อีกโฟลเดอร์หนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เอามาใส่ใน USB ครับ นะครับ USB นะครับ แฟลชเป็น อ่า เวลาใช้งานนะครับ ให้แฟลชเป็นแฟลชสามสอง ให้ให้ format เป็นแฟลชสามสองก่อนนะครับ มันยังไม่เจอ USB เดี๋ยวก่อนนะครับ โอเค มาแล้วนะครับ นะครับ format นะครับ format เป็น แฟลชสามสอง นะครับ อ่า มาเลือกมาอยู่แล้วนะครับ ผมก็กดการ format ครับ format แล้วนะครับ ปิดไปครับ เราไปที่ตัวเมื่อกี้ครับ ตัวโปรแกรมที่เราโหลดมาเมื่อกี้ครับ อยู่ไหนเอ่ย อ่า อยู่ในห้องที่ห้านะครับ อ่า นี่ครับ เราเอาไฟล์ทั้งหมดครับ ยกเว้นตัวนี้นะครับ ตัวนี้เราลบไปได้เลยนะครับ เราไม่ใช้แล้ว หรือใครจะเก็บไว้ก็ตามสะดวกนะครับ นะครับ เราก็เอาไฟล์ทั้งหมดเลยนะครับ Copy ไปไว้ในแฟลชไดรฟ์ที่เรา format แล้วเมื่อกี้ครับ อ่า ตอนนี้เรา พร้อมทุกอย่างแล้วนะครับนะครับ ส่วนตัวเกมเดี๋ยวไว้คลิปหน้านะ อันนี้ผมทำสอนทำสอนทำก่อนนะครับ นะครับ เราถอดแฟลชไดรฟ์ออกมาครับ เตรียมเลยครับ นะครับ เอาแฟลชไดรฟ์นะครับ มาเสียบที่จูที่ตัวของ ช่อง USB ครับ เปิดครับ แล้วก็ ใช้แผ่น uTorrent นะครับ ที่เราลงแผ่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่แผ่นไปครับ ครับ แผ่นนี้ใช้แค่ครั้งเดียวนะครับ ใช้แค่ตอนทำครั้งเดียวนะครับ เปิดเครื่องครับ แผ่นโปรแกรมก็จะเข้าหน้าอ่าโปรแกรมให้เรานะครับ อ่า คราวนี้ครับถึงขั้นตอนตรงนี้แล้วครับ ขึ้นหน้าเทาๆนี้นะครับ เราเสียบ USB ครับ เสียบช่องไหนก็ได้นะครับ ช่องหนึ่งก็ได้นะครับ ผมแนะนำช่องเป็นช่องหนึ่งก่อนนะครับทำง่ายๆดีนะครับ นะครับ แล้ว ในไฟล์มันจะบอกว่าให้เรากด O เห็นไหมครับ กด O นะครับ กด O แล้วนะครับ จะขึ้นตัวเลือกมานะครับ ให้เราเลือก Mask นะครับ นะครับ M A W S นะครับ ขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวอาจจะเห็นไม่ทันนะครับ Mask นะครับ ให้เลือก Mask นะครับ นะครับ ตึ๊ดนะครับหนึ่งทีนะครับ กดที่จอยหนึ่งครั้งครับ มันจะขึ้นหน้าจอขึ้นหน้าจอมาที่หน้าใหม่นะครับ ให้เรามาเลือกนะครับ Free McBoot นะครับ Free McBoot นะครับ มันจะเป็นหน้าของโปรแกรมการ format นะครับนะครับ นี่คือหน้าของ Free McBoot นะครับ ให้เราเลือกจอยครับ มาที่ format นะครับ format เป็นก่อน คราวนี้เรามาแจ้งมาว่าอ่าเรามี memory card อีกช่องหนึ่งนะครับ ก็คือเราเสียไปช่องหนึ่งนะครับ เราก็กดโอเคครับ format ก่อน ให้เรายืนยันอีกครั้งครับนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เลื่อน cursor นะครับไปที่ normal install นะครับนะครับ แล้วกดโอเคเข้าไปนะครับ โอเคครั้งครับ มันจะลงโปรแกรมให้ครับ นะครับ ลงนี่คือมันจะถ่ายโปรแกรมลงใน อ่า อ่า ลงใน Memory Card ให้เรานะครับ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็กดโอเคผ่านไปครับ ให้เราเลือกมาที่นะครับ อ่า config นะครับ นะครับ กดเข้าไปครับ มันจะเป็นการตั้งค่าของ อ่า โปรแกรมอีกทีนะครับ ตอนนี้เรามีโปรแกรมแล้วนะครับ ใน memory โปรแกรมแล้วแต่ยังไม่ตั้งค่าครับ กด O หนึ่งครั้งครับ นะครับ แล้วก็มันจะมีเป็น เอ็ม ซี ศูนย์ เอ็ม ซี หนึ่ง นะครับ มาร์นะครับ ให้เลือก เอ็ม ซี ศูนย์ นะครับ นะครับ เพื่อเป็นการโหลดในโปรแกรมใน Memory Card ออกมานะครับ แล้วมาที่ config อี หนึ่ง นะครับ มีคำว่า Auto ครับ ตัวอื่นไม่ต้องสนใจครับ มาที่ Auto อย่างเดียวนะครับ คลิกที่ Auto ครับ แล้วคลิกที่ เอ็ม ซี ศูนย์ หนึ่งครั้งครับ คราวนี้มันจะมีตัวบูตมาให้นะครับ ให้เลือกไปที่บูตครับ กดหนึ่งครั้งครับ เลือก โอ พี แอล ครับ อ่า หน้านี้นะครับ เป็นการตั้งให้โปรแกรมให้ให้ main boot ของเราเนี่ย มันรันมาที่ อ่า โปรแกรม โอ พี แอล นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จจากหน้านี้แล้ว เราลงมาด้านล่างครับ Return ครับ นะครับ เสร็จแล้วต้องเซฟครับ นะครับ ลงมาเซฟด้านล่างก่อนนะครับ เดี๋ยวเพิ่งออกจากโปรแกรมนะครับ เซฟนะครับ เซฟที่ เอ็ม ซี ศูนย์ นะครับ เซฟหนึ่งครั้งครับ จะขึ้นตัวแดงๆครับ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วมาที่นะครับ Return to Loader นะครับ ปึ๊บ หนึ่งครั้งครับ มาก็จะเข้าโปรแกรมให้เรานะครับ อ่า เห็นหน้าให้สวยแล้วนะครับ คราวนี้มาตั้งค่านี้เราเรามาที่ตัวแฟลชไดรฟ์นะครับ หรือตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้เราไม่ใช้แล้วนะครับ แผ่นเราก็ไม่ใช้แล้วนะครับ เอาออกเลยนะครับ มาที่ตัวโปรแกรมครับ ตอนนี้ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ขั้นตั้งค่าโปรแกรมครับ อ่า มี setting display นะครับ network save นะครับ เราใช้เราเลือกที่ setting ก่อนนะครับ นะครับ เราเปลี่ยนแค่สองตัวนะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับ จริงๆเนี่ยเป็นการตั้ง ถ้าหากใครใช้ตัวใหญ่นะครับ ใช้ตัวใหญ่นะครับ แต่ในกรณีนี้เราใช้ตัวหนานะครับ ไม่ใช้ตัวบางนะครับ เราก็จะตั้งเป็น USB ตัวนี้นะครับ ตั้งเป็น USB ซะนะครับ กดหนึ่งครั้งครับ เราเลือกปุ่ม cursor ครับนะครับ เลือกให้เป็นสีขาวนะครับ แล้วกดที่ตัวจอยหนึ่งครั้งครับ เอาใหม่นะครับ เออผมมือเดียวผมไม่ค่อยถนัดนะครับ เลือกให้เป็นสีขาว เห็นว่ามันจะมีเรื่องเรียงขาวๆเห็นไหมครับ ให้เลือกเป็นสีขาวหนึ่งครั้งครับ แล้วกดไปหนึ่งครั้งครับ อ่า มาแล้วครับนะครับ ถ้าเปลี่ยนให้เป็น auto ซะนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็กดหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งครับ เพื่อกลับมาตอนแรกครับ กดเลือกมาด้านล่างครับ นะครับ เนี่ย ให้เลือกมาเป็น default menu นี่แหละครับ กดเข้าหนึ่งครั้งครับ เพื่อเปลี่ยนนะครับ นะครับ ให้เลือกเป็น USB นะครับ เสร็จแล้วนะครับ นี่คือเราตั้งแค่สองจุดนะครับ ตัวอื่นอย่าไปสนใจมันนะครับ ปล่อยมันเลยนะครับ นะครับ ก็นะครับ เป็น auto นะครับ เป็น USB เท่านั้นนะครับ เสร็จแล้วลงมาโอเคด้านล่างครับ เสร็จแล้วนะครับ เราตั้งอะไรเสร็จแล้วนะครับ นะครับ อ่า ลงมา save ครับ อย่าลืม save นะครับ ถ้า save มันค่าไม่จำนะครับ save แล้วนะครับ เสร็จ save ปุ๊บเนี่ยจริงๆมัน save แป๊บเดียวแหละครับหนึ่งวิก็เสร็จแล้วนะครับ กด back หนึ่งครั้งครับ มาที่ exit ได้เลย ออกครับ มันก็ขึ้นจะขึ้นตัวโปรแกรมให้นะครับมาแล้วนะครับ ตัวโปรแกรมครับ คราวนี้นะครับ เรามีแฟลชไดรฟ์ที่ลงเกมอยู่แล้วนะครับ นะครับ ลงเกมอยู่แล้วนะครับ เราก็เอามาเสียบนะครับ มาแล้วครับ เกมมาแล้วนะครับ นะครับถ้าหากว่าเป็นใช้แล้วนะครับ เป็นภาพสีๆแบบนี้นะครับ แสดงว่ามันกำลังอ่านอยู่นะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นภาพขาวนะครับ เป็นภาพสีขาวเลย แสดงว่าตัวนั้นไม่อ่านนะครับ อาจต้องมีการเอาไปทำเกมใหม่ครับ หรือว่าเกมตัวนี้อาจจะไม่รองรับระบบ USB นะครับ นะครับ เล่นได้แล้วนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ก็เสร็จหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูการวิธีการใช้งานนะครับ นะครับ สมมติเรากดเลิกเลิกเล่นแล้วนะครับ ปิดไว้นะครับ นะครับ เราก็เสียบไว้เหมือนเดิมครับ ปูเสียบเหมือนเดิมครับ สังเกตได้ผมไม่ได้ใส่แผ่นแล้วนะครับ กดเข้าเครื่องเลยนะครับ นะครับ ก็วิธีนี้นะครับ เป็นวิธีของอ่ารุ่นรุ่นแรกๆเลยนะครับ เป็นฟรีแม็กบุ๊กรุ่นแรกๆเลยนะครับ ก็เอามาแจกจ่ายกันใครสนใจนะครับ นะครับ ก็ลองเอาไปทำดูนะครับ ผมว่าทำทำไม่ยากอะนะครับ มีคอมมีอะไรก็ใช้ได้แล้วนะครับนะครับ อุปกรณ์ให้พร้อมเท่านั้นเองนะครับ ถ้าหากว่าใครทำไม่เป็นนะครับ แต่จริงๆแล้วเวอร์ชันตัวนี้มันเป็นเวอร์ชันแรกเลยนะครับ ปัจจุบันนี้มันเป็นเวอร์ชันอ่าสูงใหม่ มันเป็นสูงเวอร์ชันใหม่เข้าไปกว่านี้อีกแล้วนะครับ แต่ว่าวิธีเวอร์ชันวิธีทำเวอร์ชันใหม่ๆเนี่ยทำค่อนข้างยากนะครับ ผมเลยเอาวิธีนี้มาเผยแพร่กันดีกว่านะครับ จริงๆแล้วมีคนมีคนเลยเผยแพร่หลายคนนะครับ ไม่ใช่ผมคนแรกนะครับ ก็มีหลายคนแล้วนะครับ แต่ว่าวิธีนี้ผมว่าเป็นวิธีที่ค่อนข้างง่ายและสามารถทำเองได้นะครับ ก็ลองสนใจก็ลองเอาไปเล่นดูนะครับ ครับ สวัสดีครับ